สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ้มอิ่ม Channel เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอุ้มวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามอุ้มด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุ้มอิ่ม Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทั้งแฟนเพจและใน YouTube นะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้มาคุยกันดีกว่า วันนี้หิวข้าวมากทุกคน คือแต่ว่าตอนนี้คือเวลา6 โมงแล้ว ก็คือหลัง6 โมงเย็น อุ้มจะไม่กินอะไรนะ จะไม่กินข้าว แต่ว่าจะกินผลไม้วันนี้ได้แอปเปิลมา1ลูกนะคะ ปกติก็หลัง6 โมงเย็นเราจะไม่กินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักกันอยู่ทุกคน เดี๋ยวขอกินก่อนคำหนึ่งหิว ไม่มีใครกินแบบอุ้มนะคะ คือขี้เกียจปอก ขี้เกียจหาจานนู่นนั่นนี่ กินแบบนี้โอเค สบายใจ แอปเปิลก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าใช้ในการลดน้ำหนักเนาะ แต่ส่วนมากคนที่เขาลดแบบเขาตั้งใจจริงๆ คือเขาจะกินแอปเปิลเขียวเนาะ แต่อันเนี้ยเราก็กินตามนี้ กินลูกใหญ่เลยนะ แต่อุ้มจะกินทั้งลูกนี้นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินข้าวเย็น ตอนนี้ถามว่าหิวไหม หิว แต่ก็กินผลไม้ไปก่อนนะ เราไม่ได้แบบว่าเกิดมาเพื่อกินขนาดนั้น ใช่ไหมวะ คือจริงตอนแรกว่าจะกินข้าวแต่ว่าเคี้ยวก่อน ตอนแรกว่าจะกินข้าว แล้วทีนี้พอเหลือกดูเวลา มันเลยเวลาแล้ว ก็คือมันถึง6 โมงเย็นแล้ว จะไม่กินข้าว ตั้งแต่อุ้มลดน้ำหนักมาคือเลย6 โมงเย็นจะไม่กินข้าว ปกติก็กินนะ ตอนที่ไม่ได้ลดน้ำหนักก็คือกินปกติ วันนี้อุ้มกิน แล้วก็ส่วนมากจะกินไข่ อุ้มจะกินไข่เป็นหลักเลย อุ้มอยากลองทำแบบว่า1 สัปดาห์กินแค่ไข่ แล้วก็มีเสริมนิดหน่อยคือผลไม้แล้วก็ผัก แต่ว่าเมนหลักคือไข่แล้วก็ แบบว่าไม่ต้องกินข้าว อุ้มอยากรู้ว่ามันจะลดกี่กิโลแบบว่า ไม่ได้กินข้าว อุ้มอยากทำแบบว่า ตอนเช้าไข่2ฟอง ตอนเที่ยงไข่1ฟอง แล้วตอนเย็นก็คือผลไม้หรือผักอะไรก็ได้หรือว่าไข่อีก1ฟองก็ได้แบบว่า อุ้มอยากรู้ว่า มันจะลดจริงไหม แบบอุ้มเห็นในรีวิวโน่นนั่นนี่ อุ้มก็อยากลองทำ เดี๋ยวคลิปหน้าอุ้มจะลองทำดูว่า1สัปดาห์แบบกินแต่ไข่จะทำได้ไหม แต่ว่าต้องรอให้กลับไปอยู่กาฬสินธุ์กลับไปอยู่บ้านก่อนนะ อุ้มจะทำให้ดูว่า1สัปดาห์จะลดได้จริงๆไหม <laughs> อันนี้อุ้มคิดนะ คิดว่าอยากทำคุยกับแฟน คุยกับพี่ตั้ม หนูอยากทำแบบนี้ แบบว่ากินแต่ไข่ พี่ตั้มก็ลองทำดูมันลดจริงๆนะ หลายคนก็ลดจริงๆ พี่ตั้มบอก แต่ก็ยังไม่ลองทำดู วันนี้ก็กินแอปเปิลไปก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มานั่งคุยกินแอปเปิลชิวๆทุกคน ก็ฝากไปติดตามนะทุกคนทั้ง ช่องนี้แล้วก็ช่องคู่หูตะลอนทัวร์ฝากทั้ง2ช่องเลย อุ้มทำควบคู่กัน อร่อย ถามว่ามันอยู่ได้ไหม ไม่ได้กินข้าวแล้วมากินแอปเปิ้ล จริงๆมันก็อยู่ได้นะทุกคนบอกเลยว่า มันอยู่ได้ กินแล้วมันก็แค่อยู่ท้องอะแค่ให้เรานอนหลับ แต่ถ้าหลังจากนี้อุ้มก็ไม่กินนะ ตอนนี้อุ้มอัดคลิปคือ 6:30แล้ว ปกติอุ้มจะไม่กินอะไร ปกติจะกินแค่น้ำ จนกว่าจะนอนหลับ อร่อย คือแบบว่า บอกพี่ตั้มว่าอยากกินหมูกระทะนู่นนั่นนี่แบบ อุ้มก็เปิดแบบว่าเปิดรีวิวหมูกระทะนู่นนั่นนี่ขึ้นมาอยากกินนู่นนั่นนี่ พี่ตั้มบอกว่าลดน้ำหนักอยู่ เดี๋ยวสักวันนะจะแบบว่าอ้อนแฟนไปกินหมูกระทะอยากกินบ้าง ก็ตามที่บอกไปเนาะแบบว่า กินหมูกระทะก็กินเนื้อไม่ติดมัน แล้วก็ส่วนมากก็กินผัก กินไม่ต้องกินจนจุกนะทุกคนแบบว่า กินแค่แบบว่า ให้เราหายอยากกินนะ เขาเรียกว่าอย่าง ตามนั้นแหละ ไม่ต้องกินเยอะ เราลดน้ำหนักอยู่ แต่แอปเปิลเนี่ยกินไปเลย ให้กินไปเลย ให้หายหิว ฉันหิว หลายคนสงสัยที่บ้านไม่มีอะไรกินหรอทำไมไม่กินล่ะ ฉันลดน้ำหนักฉันอยู่ ดูเหนียงดูเหนียง ไม่อยากจะพูดถึงทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวคลิปที่บอกว่าจะจัดเมนูอาหารให้ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอุ้มจะลงให้นะทุกคน สูตรอุ้มคือ ไม่ต้องอดอาหาร แต่ว่าวันนี้ ดิฉันลืมดูเวลาว่ามันเลย6 โมงแล้ว ฉันก็เลยไม่ได้กินข้าวนะคะ ปกติถ้าก่อน6 โมงถ้าหิวอุ้มจะกิน แต่ว่ากินไม่เยอะ ถ้าเกิดกินข้าวเหนียวอุ้มจะกิน1ปั้น 1กำปั้น คนหนึ่งต่างกันเนาะกำปั้นนี่แหละ ประมาณนี้แหละ กำปั้นหนึ่ง อุ้มจะกิน หมดแล้วก็คือหยุด ฉันไม่กินอะไรต่อทั้งนั้น นอกจากผลไม้นี่แหละ อร่อย ที่สำคัญ กินน้ำเยอะๆนะทุกคน กินน้ำเยอะๆ 3,000 เลยก็ได้ 3,000 ลิตร แต่อย่าน้อยกว่า8 แก้วก็พอ แต่อุ้มอ่ะเป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้ว บางคนแบบว่าขี้เกียจไปห้องน้ำก็เลย กินได้นิดเดียว กินน้ำน้อย แต่คำใหญ่มาก แป๊บเดียวจะหมดละ อุ้มออกกำลังกายยังไงนะ เดี๋ยวพูดเรื่องออกกำลังกายก่อน อุ้มจะเต้นตามคลิป เต้นตามที่คลิปที่ไม่มีท่ากระโดดนู่นนี่ เพราะว่าเดี๋ยวข้อเข่าเราจะไม่ดี เพราะว่า เราเป็นคนน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะลงข้อเข่าเนาะ เต้นตามคลิปที่ไม่มีท่ากระโดด คลิปไหนก็ได้ เต้นได้หมด ถึงมันจะ 10 20 30 นาที บอกเลยว่าเหนื่อยมาก ปวดขามาก <laughs> บอกเลย คำสุดท้าย คำสุดท้าย จะไปแล้ว ขอคำใหญ่ๆ นะ คำใหญ่มาก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แค่มานั่งคุยกันเฉยๆ เนาะ แล้วก็มากินแอปเปิ้ลเฉยๆ นะคะ แล้วก็บอกเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือ หลัง 6 โมงเย็นแนะนำนะคะ สำหรับคนที่ลดน้ำหนักก็ไม่ควรรับประทานอาหารแล้วนะคะ หรือว่าถ้าอยากกินก็ผลไม้ผักในตู้ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย